สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานลูกค้านะครับกับ รถ NATA V นะครับรถ NATA V ลูกค้าต้องการกุญแจรีโมทเพิ่มนะ เคสนี้เราทำกุญแจรีโมทพร้อมโคนชิปให้กับดอกสำรองนะครับ จะใช้งานได้ทั้งหมดทั้ง3ชิ้นเลยนะทั้งกุญแจสำรองกุญแจรีโมทเดิมและกุญแจรีโมทใหม่นะครับ มาดูการใช้งานนะครับ มาดูกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนี่นะ ล็อก ปลดล็อกนะครับ อันนี้มีกุญแจในตัวนะครับสามารถไขได้นะครับ ถอดยากนิดนึง เรียบร้อยขึ้นรถมาก็ใช้งานได้ตามปกตินะ ดอกสำรอง ลืมรีโมทเรา รีโมทหายแล้วไม่ดอกสำรองเราก็สตาร์ทได้นะครับแค่เอามาวางตรงช่องนะช่องกุญแจของเขานะครับ ก็สามารถ สตาร์ทรถได้เหมือนกัน ฟังก์ชันเปิดท้ายนะ ฟังก์ชันเปิดท้ายนะครับได้เหมือนเดิมนะ ฟังก์ชันเปิดท้ายนะครับได้เหมือนเดิม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเว็บไซต์ NATA V ผมก็จัดให้ได้นะครับ